ตัวนี้จะมี Blind Spot Warning นะคะ เตือนจุดอับสายตา หรือว่ากรณีเรามีการเหยียบคร่อมเลนนะคะ ตัวนี้จะมีการเตือนด้วยที่พวงมาลัยก็จะมีการสั่นนะคะ เตือนลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบ Cruise Control แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจนิสสันเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับนิสสัน Kicks นะคะ รุ่น วี แอล ค่ะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นสีส้มหลังคาดำลูกค้าเพิ่มเงินให้เจี๊ยบ หมื่นห้าพัน ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งดีไซน์และมีสมรรถนะอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะคันนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำ piano black นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะตรงโลโก้ค่ะจะมีระบบช่วยเบรกนะคะ แล้วก็เตือนการชนก่อนด้านหน้านะคะ ตัวนี้สังเกตไหมคะ จะเป็นชิ้นงานโครเมียมจะแตกต่างจากตัว Autech เพราะตัว Autech อาจจะเป็นชุดแต่งอะค่ะที่ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่นะคะ แต่ถามว่าการดีไซน์อะค่ะในรุ่น วี แอล จะว่าก็ดูสวยดูหล่อนะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ ตัวยางเนี่ยจะเป็น สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เขาจะเป็นแม็กอะค่ะ ลายเดียวกันทุกรุ่นเลยในรุ่น วี แอล V แล้วก็ E นะคะ จะเป็นลายนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบ ห้า ก้านนะคะ ตัว กระจกมองข้างสังเกตไหมคะ จะเป็นสีดำ เพราะว่าคันนี้ค่ะเป็นหลังคาดำนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้วยนะคะ ตัวนี้จะมี Blind Spot Warning นะคะ เตือนจุดอับสายตา หรือว่ากรณีเรามีการเหยียบคร่อมเลนนะคะ ตัวนี้จะมีการเตือนด้วยที่พวงมาลัยก็จะมีการสั่นนะคะ เตือนลูกค้าด้วยนะคะ เรามาดูด้านข้างต่อค่ะ ตัวนี้จะมีปุ่ม keyless นะคะ สามารถเปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย จะมีการติดกันสาดให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ฟิล์มอะค่ะ จะติดตั้งเป็นแบบฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเลย ลูกค้าอยากเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มแบบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ จะมีให้เลือกหลายเกรดมากนะคะ ตัวกันกระแทกด้านข้างสังเกตไหมคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเอ่อมันจะเป็นคล้ายๆสีเงินนะ จะแตกต่างกับ Autech Autech อะค่ะ จะตัดสีบรอนซ์เงินอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังค่ะ ของรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้สังเกตไหมคะ จะไม่มีตัวสปอยเลอร์หลังนะ แต่ว่าจะมีครีบฉลามมาค่ะจากข้างบน แต่ว่าถามว่าตัวคลิปที่แล้วที่จะมีการปล่อยวิดีโอไปในรุ่น E จะมีชุดตกแต่งอะค่ะ รอบคันนะคะของ Maximus ลูกค้าลองไปดูในคลิปย้อนหลังของเจี๊ยบได้นะคะ ตัวนั้นจะมีการตกแต่งดีไซน์ให้ และรุ่น วี แอล จะเหมือน วี แอล Autech ก็คือจะมีไฟทับทิมอะค่ะ ตรงกลางเชื่อมต่อระหว่างไฟเบรกนะคะ ซ้ายขวาด้วยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่จุด แล้วก็ตัวตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะอากาศกันชนของตัวนี้จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟทับทิมซ้ายขวานะคะ แน่นอนค่ะ การตกแต่งดีไซน์ของแต่ละรุ่นจะแตกต่างกันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ลงรายละเอียดนะคะ สเปคเปรียบเทียบสามารถทักเข้ามาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในนะคะ รุ่นนี้ คือคอนโซลหน้าเบาะที่นั่งจะเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาวเทานะคะ ระบบแอร์จะเป็นแอร์ออโต้หน้าจอค่ะ ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญในรุ่น วี แอล ค่ะ จะจกจะเป็นกระจกอัจฉริยะนะคะ กระจกมองหลังสามารถดูได้ สอง รูปแบบ แล้วแต่คุณลูกค้าว่าชอบแบบไหน multifunction ที่พวงมาลัยมีให้ครบเลย ไม่ว่าจะควบคุมเครื่องเสียงควบคุมความเร็วนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบ Cruise Control แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีระบบเบรกนะคะ ไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮให้นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ อยู่ที่คุณลูกค้าเลยคราวนี้โหมดการใช้ก็จะมีพวก Eco Normal หรือว่า Smart มีให้ครบ รุ่น วี แอล อะค่ะ จะมีถุงลมนิรภัย หก ลูก แล้วก็จะมีตัวไฟ Ambient Light แล้วมีระบบ Welcome นะคะ หมายถึงว่าไฟ Welcome จะมีในรุ่น วี แอล กับ วี แอล Alltech เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ถามว่าฟังก์ชันดีไซน์อ่ะคอนโซลหน้าเหมือนกันทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแน่นอนฟังก์ชันบางอย่างที่มีการเพิ่มเติมอะค่ะ ราคาที่มีการแตกต่างกันอยู่ แน่นอนมันจะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามองเรื่องระบบความปลอดภัยสมรรถนะแบบเขาเรียกอะไรอะที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาเจี๊ยบว่านิสสัน Kicks ตอบโจทย์ทุกรุ่นเลยอยู่ที่คุณลูกค้าแล้วว่าชอบรุ่นไหนนะคะ แล้วแต่ละรุ่นน่ะก็จะมีสเปคแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะ หรือว่าที่ปรึกษาการขายของเจี๊ยบทุกคนจะแม่นแคมเปญมากนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังแคมเปญดีๆกันดีกว่าสำหรับเดือนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษของนิสสัน Kicks อะค่ะ ก็คือเรามีการจัดดอกเบี้ยนะคะ สุดพิเศษเลยนะคะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งในรุ่น V วี แอล วี แอล Alltech นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแคมเปญดีๆนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดก็ at sign นะคะนิสสันสองพัน สอบถามใบเสนอราคานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ รถแต่งหล่อๆ ที่จะจะมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์นะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ